แล้วเอาวันนี้ดีกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากรู้เรื่องของการพูดภาษาอังกฤษกับลูกเพราะว่าจินกับเรนนี่เนี่ยคือพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
อืม
โดยที่เขาเป็นแบบเป็นธรรมชาติ
พูดได้
หลายคนอยากรู้เคล็ดลับเทคนิคว่าทำยังไงที่จะเลี้ยงลูกให้เก่งภาษาอังกฤษได้ภาษาที่สอง
ก็ง่ายนิดเดียวปรับทุกอย่างในบ้านให้เหมือนอยู่เมืองนอก
จริงเหรอ
เอาก็จริงๆเวลาเราไปเมืองนอกหรือเราต้องอยู่ในสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษอะเราก็พูดได้ไง
อ่า แล้วถ้าเกิดสมมติ
ไม่นับพ่อนะ เออไม่นับพ่อพ่อเป็นไทยเออ
คือพี่ตุ๊กเองเป็นคนสอนลูกด้วย
ใช่
เรื่องของภาษาอังกฤษแล้วมีเคล็ดลับอะไรไหมสมมติคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเอาก็เราไม่เก่งภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เรียนรู้ไปพร้อมเขาแต่เราจะจัดหมดเลยว่าอ่านสิ่งที่เขาอ่านเอ้ยเราที่เราอ่านให้เขาหรือสิ่งที่เขาดูมันต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาก็จะคุ้นชินไปโดยธรรมชาติ
อืม อืม อืม
มันไม่ต้องมีแบบว่า A B C อ่ะมันเหมือนก็เป็นชีวิตประจำวันไปเลย
คือเหมือนลองพูดกันอาจจะสั้นๆก่อนถ้าคุณพ่อคุณ
ถ้าพูดไม่ได้สมมติว่าพูดไม่ได้คล่อง
อ่า
คุณแม่ก็จดเราแนะนำคุณแม่ว่าอันไหนที่คุณแม่นึกไม่ออกคุณแม่จดภาษาไทยแล้วคุณแม่ก็ไปทำ research เหมือนแบบไป search Google แล้วก็กลับมาพูดกับลูกก็ได้แต่ว่าเคล็ดลับจริงๆเลยอ่ะก็คือต้องสม่ำเสมอและอดทน
อืม อืม อืมอันนี้สำคัญ
เพราะมันไม่ใช่แบบเดือนเดียว2 เดือน
ไม่ใช่แบบอาทิตย์เดียวลูกฉันจะต้องพูดได้ไม่ใช่เนาะ
อย่างเรนนี่นี่8 เดือน
จริงเหรอฝึกเรียนนี้ตั้งแต่ตอนกี่ขวบ
ขวบ3 เดือนขวบ2 เดือน3 เดือนเนี่ยนะ
เออเนาะเขาบอกนะมันมีทฤษฎีนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติฝึกบางทีพูดให้ลูกฟังตั้งแต่หลักเดือนน่ะแล้วพอมาวันหนึ่งที่เขาเหมือนพูดได้เขาจะแบบ
นาน อืม เหมือนดีดนิ้วเนาะอืมอืม
ได้เลยเออเพราะเด็กเนี่ยสมองเขาเรียนรู้เร็ว